สวัสดีค่ะ มิเชลเบอร์แมนค่ะ กับรายการคิดได้คิดดีนะคะ การถ่ายทอดศิลปะด้วยการขีดเขียนอย่างสร้างสรรค์ทำให้เด็กๆที่มีใจรักในศิลปะนั้น สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ และก็สิ่งดีๆ รวมทั้งความคิดดีๆให้กับสังคมด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับเด็กๆกันนะคะ เราไปพบกับอาจารย์ที่จะสร้างสรรค์ และก็เติมเต็มจินตนาการให้กับเด็กๆกันก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมิเชลก็อยู่กับคุณครูแว่นค่ะ คุณครูแว่นคะที่โรงเรียนทอศิลป์เนี่ยมีสอนศิลปะแบบไหนบ้างคะ
จริงๆที่ทอศิลป์นี่เราจะสอนศิลปะตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงรุ่นเด็กโตก่อนเข้ามหาลัยจริงๆเราคาดหวังจะให้เด็กเป็นเด็กดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเรียนศิลปะหรือไม่เรียนศิลปะแต่ว่าถ้าเด็กได้เรียนศิลปะเนี่ย เหมือนเหมือนเราปลูกความดีไว้ให้เขาแล้วก็ศิลปะจะทำให้เขามีสมาธิ มีจิตใจที่ดีงดงามแล้วก็มีจินตนาการแล้วก็เป็นคนดีในอนาคตด้วย
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวมิเชลก็คงจะต้องขอตัวไปตามหาน้องๆอยากจะวาดรูปกับน้องๆด้วยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวมิเชลไปตามน้องๆก่อนนะคะ
ครับผม
ไอ้ น้องๆอยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะ พี่มิเชลอยากจะวาดรูปมั้งอะน้องแพรสอนหน่อยได้ไหมคะ น้องแพรคิดว่าการเป็นเด็กดีเนี่ยคืออะไรเอ่ย
ก็ ก็เป็นเด็กดีต่อพ่อแม่เป็นเด็กดีต่อคุณครู
โอ้แล้วก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยใช่ไหม แต่ละตัวที่น้องแพรวาดเนี่ยใช้เวลานานปะคะ
ก็นาน
นานใช่ไหมเพราะว่ากว่าจะวาดเสร็จระบายสีอีกเนาะ และนี่นะคะก็เป็นผลงานของน้องแพรกับมิเชลค่ะ เด็กสองคนมาเจอกันก็จะได้ภาพออกมาเด็กๆอย่างนี้แหละค่ะ เอาล่ะน้องแพรจ๋าฝากอะไรถึงเพื่อนทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะอยากให้เพื่อนๆมาเรียนศิลปะค่ะจะได้มีสมาธิและจินตนาการเพิ่มขึ้นค่ะ
คราวนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องแพรน้องน้ำผึ้งนะคะแล้วก็น้องมิมด้วยค่ะและก็รวมทั้งคุณครูแว่นนะคะจากโรงเรียนสอนศิลปะทอศิลป์ค่ะเด็กทุกคนนะคะก็มีความฝันและก็มีจินตนาการค่ะสิ่งเหล่านั้นจะเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กพลังเหล่านั้นสามารถที่จะกำหนดให้เด็กๆนั้นมีอนาคตที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีและก็เป็นคนดี